ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາພົບກັນອີກແລ້ວເນາະກັບຊ່ອງສະແຫຼບານາ 01 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍເຂົ້າມາແຕ່ນາ
ເຂົ້າ คั่วได้บาดนี้นะ
ມາເຮັດ ກິນຢູ່ເຮືອນ เนาะพี่น้อง ข้าวคั่วบัดนี้นะ แม่ใหญ่ป็อกสิแกงปลาดุกเนาะพี่น้อง ใส่ผัก มึงดูดังจนดำเนาะพี่น้องนะ ข้าวน้ำท่วมเลย ข้าวน้ำท่วมเนาะพี่น้อง มันลงง่ายเขาดัง เกี่ยวข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง มันสูงแน่เด้ มันสูงจนท่วมหัวเนาะพี่น้อง ต่อเพื่อนน่ะจนเพียงเอิกเพียงคอพี่น้องเอ้ย ไปก็ยากดิน ลมก็ลมเนาะ น้ำก็มี
เด้ขัวผักสิแกง
ก็เลยฮักเขามาเนาะพี่น้อง มาแกงปลาดุกใส่ผักเนาะพี่น้อง มีป๊อกคั่วปลาไว้นำแน่แล้ว
มีผักตัไว้
เนาะพี่น้อง
โอ้
นี่ใส่ผัก ผักกาดซ้อม
ผักซี่
แม่นบ่เลยฮักบอกผักกาดซ้อม แล้วก็ผักซี่
เออ
ผักตำนินคือเก่าเนาะ หรือว่าตำลึง
ตำนี่
แล้วก็หมักบวบเนาะพี่น้อง
พูดปลาขวดละตัวนึง
ปลา ดุก
ปลาดุกน้อง
อยู่ทางพี่ <laughs> ปลาดุกก็จะมาขายแหละพี่น้อง ซื้อเอา มีปอกสิคั่วอีก
สามตัวแล้ว
เพิ่นคั่วยังบ่แล้ว แล้วเพิ่นไปเอาผักเพิ่นมาให้เบิ่งซะก่อน เพิ่นหั่นผัก <laughs> คั่วสามโตเนาะ อ้าว
พอได้สะ
พอแล้วขับรถไถมาบ่บ่
เอาสิขับรถไถได้ในในยางบ่สะ
ไหนบ่เอารถไป นี่เนาะพี่น้อง อ้าวคั่ว
ตัวหนึ่งเอาบ่ซาผัวสะ
ค่ะ ระวังมีดเด้อ อ้าวสับหัว
อืมนี่ก็จนแขววองแล้ว
ห้องบ่ผ่าน
อื
<laughs> พี่น้อง
ม นี
เป็ดไป่ซะแม่นี่นะ
จัก
เป็ดไปก็เป็ดเป็ดเป็ดมีเป็ดหน่อยจักเป็ดเฮือนไว้บ่บ่แม่นบ่ของปลาเหลืองน่ะ
กองเนี่ยกอง
ของยากล่องมาจ้ะ
อืม
นี่พี่น้อง พี่น้องทางนี้มีข้าวกล่องถ้ามีสื่อขึ้นไปให้อาเพิ่นบ่กินเพิ่นว่าให้สนี่นายให้ลูกกินแทนเพิ่นว่า เบิ่งคุณ
บ่ได้มักมันได้นะ
นี่บ่ได้มักปานใด
ไปยุ่งแม่เอายังไงล่ะ
ปะยุ่งเอาผัดกะเพรานี่ อันนี้กะเพรารวมทะเลบ่ซะนี่
Yes sir.
ไข่ดาว โอ้จีกเลยอากินนะแม่
กินดูเด้อ
นะ
ไปเอาบวง
ใส่มือเลยแหละ
<laughs> ใช้มือบ่รุ่นนี้นะ อ้าวเอาบวง
กินแล้วออกไปแบกข้าวก้อนปะลูก
<laughs> กินแล้วออกไปแบกข่าวได้ยินว่าป้าสร้างน่ะอ้าวนั่นแหละ เอานั่นแล้ว <laughs> แม่ใหญ่ป็อกหัว เที่ยวหยอกแต่แม่ใหญ่ป็อกนี่เลย เบิดหั้นกะตั๋วแม่ใหญ่ป็อกแนวนั้นแนวนี้หลาน
โย่
ย่านป้าล้ม บ่แฮงหลาน บ่แฮงล้มซะ
นี่เนาะพี่น้อง กล่องหนึ่ง 50 บาทเด้อพี่น้อง
อยู่เมืองไทยเท่าใด เออ อยู่เมืองไทย 50 บ่
นี่ 15,000 บ่แม่นบ่พ่อ 50 บาทนะ เงินมันบ่คงที่เนาะพี่น้อง <laughs> ขึ้นๆ ลงๆ บาดขึ้นก็ขึ้น บาดลงก็ลงเนาะ มันละไล่ยากแหน่จักหน่อย
มีแต่ขึ้นแหละ
ขึ้นบ่บัดนี้นะ อ้าว
กล่องละ 10,000 ได้อยู่ลาว
กล่องละ
10,000
กล่องละ 15,000 เด้อพี่น้อง กล่องหนึ่ง 15,000 บวกไข่อีก 2,000 พอดีเป็น 17 เงินไทยก็ประมาณ 50 บาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย
หมื่นกีบ
หมื่นกีบ
สีส้มกับสีแดง
สีส้มกับสีแดงนะ แม่ใหญ่ป็อกว่าแนมไป โอ้ หุ่งกว่าหมู่เลยอะ ย่างมาอย่างสง่างาม เพิ่นว่าสะดุดคะน้าล้มกุน
เกี่ยวบ่ ในปลามีอันใดตัวเอาแล้ว
เฮาเอาแล้ว เฮาเอาแล้วนะ พรเขาไปยุ่งบ่ให้เฮาเอา
ให้หมูกินนะ
ฮะ นี่เนาะพี่น้อง แซ่บบ่
ก็ใส่ได้
พ่อค้ากะบ่อนเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย บ่อนอันซุมสะแหลไปกินจุ่มมาแหละกับสะดีม เพิ่นอันเคยเฮ็ดอันงานอยู่อันร้านอาหารอยู่ไทยเนาะพี่น้อง เป็นเชฟ แล้วไปออกในรายการมันก็ลืมละ ว่าแต่กี้
จักรายการหยังแหละ
ลักไปออกอยู่นะ ลืมแล้ว <laughs> บ่จื่อ ค่อยๆ ค่อยๆ
น้ำบ่มีเด้อ
มาแต่ถ่ายสนี่นายทางแม่ใหญ่ป็อกตำข้าวอันนี้แหละพี่น้อง ปกปกปกเป๊กเรียบร้อย
ตำข้าวเบือเลยเด้
ตำข้าวเบือคือเก่าเนาะ นี่ เอาถอกน้ำกินใส่ แล้วขะล่นขะล่นล้างครกเพิ่นได้เพิ่นเฮ็ดนะ
ล้างครกเด้อ
บ่ให้มันติดครก บ่ให้มันติดหม้อติดถ้วยได้เพิ่นเฮ็ด อ้าว
บ่ต้องล้างเลย ล้างครกใส่เลยลูก เฮ็ดกิน มันจะบ่เปลืองน้ำล้าง
พุ่นนะ
ข้าวเบือ
ข้าวเบือเนาะพี่น้อง เอาน้ำตำข้าวเบือแล้วก็เอาน้ำกินถอกใส่ครกเพิ่นว่า
น้ำมันน้อย
สูตรแม่ใหญ่ป๊อกมักเฮ็ดแบบนี้เด้อ นี่ แล้วก็เอาไปค้างเนาะพี่น้อง นี่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง มะขามใส่ลงไป หัวสิงไคเด้
ไข่ก็อยู่นี่
หัวสิงไค
เอาขึ้นใส่ ขึ้นใส่
ใส่แล้วเนาะพี่น้อง
เอาน้ำปลาแดกใส่ก่อน
ให้หม้อฟดจักหน่อย
เอาลงโลด เอามานี่
น้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง สูตรเก่าแกงกะแบบเดียวกับแกงไก่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกกะปลาแดกตึกสะดุ้งเฮ็ดเองซะ
ปลาแดกเฮ็ดเองเด้นี่ บ่ต้องซื้อเพิ่นนะ ปลาแดกตึกสะดุ้ง ปลาแดกปลาซิว ปลาเพียงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ปลารวมมิตร
ปลากระบอก
ปลากระบอกแม่ใหญ่ป็อก อ้าว
เนี่ย
นี่เนาะพี่น้อง
นัวมาใส่
ใส่ชูรส
ใส่เยอะๆ เลย
ใส่เยอะๆ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เขาเจ้าว่า คนอีกเนาะพี่น้อง ถ้าให้หม้อฟดแล้วก็เอาปลาลง เอาผักลงนำหลังเนาะพี่น้อง
บ่ยามนั่นแหละ
มาปาดหมากบวบไว้เนาะพี่น้อง
วางวันเสาร์วันอาทิตย์ ก่อนนะเที่ยงหน้าวันศุกร์
เด็ดผักเด็ดเพียงไว้ แม่ใหญ่ป็อกว่า
เนี่ย มานี่ มานี่ กระป๋อง เหลือตู้นั่นแหละ ในเกมอ่ะ สามหมู่
โชว์
อ้าว บ่เชื่อ
โซเลเพียง ว่าเรื่อง
ขี้มูหลาย
ว่าขี้มูละ
ถ้าถามลาว ถ้าถามลาว
ตั๋วป้าอีกบ่ ว่าขี้มูเพียงป้ากับหลาน
สิตั๋วได้เอาอีหลีแหละ มาได้สามหมู่พุ้น
เห็ดปวกนะ
เอาขี้มูใส่
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ได้ชะนี่ ว่าขี้มู
มันว่าอีหลีบ่เชื่อแล้ว ตั๋วเชื่อเชื่อ
บ่ทันตั๋วละเชื่อบ่ บ่ทันว่าอีหลีบ่เชื่อบ่
อยู่ว่าตู้อันนะ
ว่า
ตู้ 20 ลิตรนี่ได้
กระตุกอันนี้
เออ
ยังสิกระโดด
โซเล
ถ้าถามอีแม่แล้วลงมาเกี่ยวกับอะไร
นี่อ่ะ
เนี่ยเก๋นะ
เออ อีแม่
ปาดหมวลงนำกันเบิด
หัวละ
เราหายน้ำ
หม้อฟดละเดียวนะ ทางนี้หม้อฟดแล้วพี่น้อง เอาปลาลงเนาะ มันสะแหละสิเอาปลาลง นี่
ลงลูก
แม่ นี่เนาะพี่น้อง คนได้ เอาผักลงนำหลังเนาะพี่น้อง คราวเดียว บ่ยาก ปลาสุกไว เอาใส่ลงอ่ะ
กึบ
ไก่
กึบ ไก่กินเพียง
เอาไปไข่บ่
มันไข่
เออ มันขาวลูก ไข่
เนาะพี่น้อง จักหน่อยผักมันก็ยุบลง
เอามายุบ
พด
โอ้ย นะ
หยิกลงไหม เอาผักลงลุ่มก่อน ปลาคราวเดียวมันก็สุก
ไม่แหลกก็แล้ว
นี่เนาะพี่น้อง ให้ผักเปื่อยๆ ก่อน ເຈົ້າບໍ່ພໍເຈົ້າກໍໃສ່ອີກໂລດແມ່ຜັກນະ ເຈົ້າມັກໃສ່ເບິດໂລດຜັກນະ.
ທີ່ມັນ
ກູວ່າໄດ້
ກູວ່າໄດ້ເພິ່ນ <laughs> ໃສ່ຜັກອີກເດີພີ່ນ້ອງ ມັກກິນຜັກໄດ້ໃສ່ຜັກຫຼາຍໆ ແກງໃສ່ຜັກຊີແຮງຫອມຄັກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຫອມເດ້ ຫອມເດ້
ຫອມໆ ນີ້ເນາະ ນີ້ ແກງປາ ຜັກຊີກໍໃສ່
ນີ້ ຄົບ
ຄົບ ເຫັນບໍ່? ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ
ໃສ່ບໍ່?
ເອົາຕື່ມນ້ຳອີກບໍ່? ເອົາຕື່ມ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກຶດໄວ້ກ່ອນເດີບັດນີ້ນະ ກຶດໄວ້ກ່ອນ ໃຫ້ຜັກເປື່ອຍແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາອັນນີ້ໃໝ່ເນາະ. ປອກ ໄປດູ
ດີແຫຼະ ຄຳໜຶ່ງໂລດ.
ນີ້ ໂອ້ ຫອມຜັກຊີແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງ ຫອມຜັກຊີ ມີແຕ່ຜັກເລີຍນີ້ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ອ່ະ ຊີມດູແມ່ ຊີມມືຕົວເອງ ເປັນແນວໃດ?
ຢາກເບົາໜ້ອຍໜຶ່ງ
ບໍ່ພໍພຽງກະເອົາມາຕື່ມ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໜ້າຕາກໍຈະປະມານນີ້. ໃຫ້ຜັກໄປເປື່ອຍອີກຈັກໜ່ອຍເນາະ. ໂອ້ ຟັງສຽງໂພດ ເພິ່ນຕື່ມ
ຜັກອີ່ຕູ່ບໍ່ມີລະ
ຜັກອີ່ຕູ່ບໍ່ມີ
ຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼະ ເອົາມາໃສ່ບໍ່ວ່າໜ້ອຍໜຶ່ງ
ເອົາມາໃສ່ໂລດ. ຜັກອີ່ຕູ່ເຮົາແຕ່ກີ້ຄືງາມນະແມ່
ງາມແລ້ວ ມັນຕາຍເບິດແຫຼະ
ມັນຕາຍເບິດບໍ່? ດູພີ່ນ້ອງ ຜັກອີ່ຕູ່ນະຕາຍໄປແລ້ວ ມັນເຖົ້າ
ກົກມັນເຖົ້າແລ້ວ
ກົກມັນເຖົ້າລະ. ຮາງຢູ່ພຸ້ນເດ້ຊະແມ່
ເບິດຄືກັນ
ເບິດບໍ່? ຮາງຜັກນ້ອຍ ສວນຄົວນ້ອຍແມ່ໃຫຍ່ປອກ ມີຄົບ. ອັນນີ້ກຳລັງປູກຜັກຫອມເນາະພີ່ນ້ອງ ຜັກຫອມນ້ອຍ. ນີ້ຜັກແພ້ວ ຜັກແພ້ວກໍກົກຈົນເຖົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ກັບມາຂົ້ວໃສ່ ໃສ່ຜັກອີນາງຕູນຳຈັ່ງຫອມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ລົງໄປ ໃສ່ຜັກຫຼາຍໆມັນຈັ່ງແຊບ
ຜັກຫຼາຍໆເຕັມໝໍ້.
ກິນແລ້ວກໍພັກຜ່ອນຈັກໜ່ອຍກໍອອກໄປລຸຍຕໍ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ຫາບກໍຫາບ ຜູ້ກ່ຽວກໍກ່ຽວນະ. ຈຳໂບ້ນະງະຮັບງານຫາບຜູ້ດຽວເພິ່ນ. ສ່ວນຫຼາຍນະຊິບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຫາບນຳເພິ່ນດອກພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເກັບເອງເພິ່ນ ເຮົານະມີແຕ່ກ່ຽວ. ເອົາຊີມ ເປັນໃດ? ພໍລະ ປົງ.
ແຊບແລ້ວ ແຊບແລ້ວ
ແຊບແລ້ວ ແຊບແລ້ວນະ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແກງປາດຸກ ໃສ່ຜັກຊີມັນຈັ່ງຫອມເດີ ແກງໄກ່ກໍຫອມຄືກັນນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຕັກເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເດີ້ ມາເດີ້ ແລ້ວເດີ້.
ມາເດີ້ ມາເດີ້.
ໄດ້ແກງ.
ຄາວດຽວສຸກແກງປາ. ຄາວດຽວມັນກໍເປື່ອຍລະ.
ຊື້ເຕັມມາໄດ້ເລີຍ.
ນີ້
ແຮງງານສະຫວັດດີການ
ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີລູກໂດດຂອງພໍ່ໃຫຍ່ບຸນກວາງພ້ອມ ແມ່ນເພິ່ນນີ້ ຍອດມາຫາ ຍອດດຽວກໍເອົາໄດ້ເພິ່ນ. <laughs> ຍອດດຽວກໍເອົາ ແນວເພິ່ນມັກນະ.
ຖອກເບິດບໍ່?
ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ຊຸມເຈົ້າ ເຮົາບໍ່ທັນລະຢາກປານໃດແມ່.
ງານສະຫວັດດີການສັງຄົມນະຄອນ.
ຕັກໂລດຊຸມເຈົ້າກິນ.
ຈົ່ງໄວ້.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມາ.
ເຫັນຫົວເລາະໄປເລີຍ.
ມືກ້ອງນະ ຖ້າລະຢາກເນາະພີ່ນ້ອງ ກິນນ້ຳຫຼາຍໆ ດຽວມັນລຸກອຶກນຶກຢູ່. ນີ້
ໂອ້ຍ.
ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມາລຸຍເດີ້ບັດນີ້.
ມາເດີ້ໂບ.
ເອົາ ມາ ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ້. ມີໄຂ່ພ້ອມ ໄຂ່ໄກ່.
ໄກ່ລະ
ໄຂ່ໄກ່ລະເດີ້ພີ່ນ້ອງ ໃນເຮືອນ.
ກໍມີມົດ
ມົດຄັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາແມ່ຂຶ້ນ.
ບ່ວງເດີ້. ມາທຳໄຫນ?
ດຽວພໍ່ບ່ວງຢູ່ຄ່ະ. ນາຍມາແມ່ນາຍ ລຸຍອີກ. ມືກ້ອງນັ້ນຖ້າລະຢາກນະພີ່ນ້ອງ. ທາງນັ້ນຍັງໃຫ້ນະ. ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ້.
ມາ ມາ ແຊບເດ້ນີ້. ຈຳມັນຍັງ ຈຳມັນຍັງ ກິນຫະໄປເລີຍ.
ກິນໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແກງຜັກໃສ່ປາ.
ກິນແບບງ່າຍໆ.
ໄປເບິ່ງເຈົ້າຂາຍປາ.
ຊື້ນຳ.
ອີແຫຼະ ທາງຢູ່ບັດໄປໄວແທ້ໆ.
ເຂົາເຈົ້າມາຂາຍປາໄປໄວໆ ເຂົາເຈົ້າວ່າເຈົ້າ
18 ຄືວ່າ 18.
ມີເບິດ ເຂົາເຈົ້າຂາຍນະແມ່ ປາດຸກປາຫຍັງ. ເຂົາເຈົ້າຂັບລົດໄວ ເອີ້ນບໍ່ທັນນະ.
ແລງເອົາບ່າວເຖົ້າໃນບ່ອນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ
ມາຈຸຈັກບາດ ມີແຮງ.
ອາຈຸບໍ່ມັນ?
ມີແຮງພັງ.
ອາຈຸ.
ອາຈຸໃຫ້ມັນມີແຮງບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຈຸຫຼາຍມື້ແລ້ວບໍ່?
ມີແຮງ.
ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ມືກ້ອງນະ ຖ້າລະຢາກໄດ້ ຕອນຂຶ້ນມານະ ກິນນ້ຳຫຼາຍໆ ມັນຍັງອຶກນຶກ ມັນຍັງອີ່ມນ້ຳຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນອນພັກຜ່ອນ ຕື່ນຂຶ້ນມາພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງຫາກິນ ແລ້ວກໍອອກໄປມື້ໜ້າໄດ້ບັດນີ້. <laughs> ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສາວແຫຼກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບເນາະ ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ຖ້າມັກກະຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວແຫຼແດ່ເດີ້. ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.